สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย วันนี้เรากำลัง เดินทางมาที่ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราจะไปตลาดเช้าสมเด็จกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูไปชมกันว่าที่ตลาดสมเด็จจะมีอะไรขายบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4:30นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยวรถเข้าไปจอดใน ด้านหลังตลาดเลยนะคะ ตอนนี้เวลาตี 4:30นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไร มาวางขายที่ตลาดหรือยัง เดี๋ยวเราก็จะไปหา จอดรถกันก่อนนะคะ ยังมืดอยู่เลย ตลาดยังไม่เปิดเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ยังไม่เปิดเลยอะ ปกติแล้วก็จะเป็น ร้านผลไม้นะคะ
ปีใส่หอมปี จัดไป10 บาท
ไปบ้านนะ นี่แกงในครบไหมลูก
ตัวเท่าไหร่จ้ะ
ตัวละ2ตัว105
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้2นะไข่แม่นี่อ้วนกว่ายัง แกงใน
ก็ตัวบ่ใหญ่เลยนะ
บ่จ้าอันนี้22
เดี๋ยวผัวผู้อื่นเขาเจ้า บ่ได้มาสนใจเด้อนำ
หน่อไม้สดค่ะ
ถุงละ20 บาทจ้า เอายังค่ะ มา9 บาท3ถุงค่ะ มาเสื้อปวดตีนปวดตัก ย่างไปทำไมตีนตำใส่ นอนกับอะไรนี่แหละ นอนกับอะไรเก็บขาทางไปตำใส่หน่อยๆก็เป็น
ค่ะตอนนี้เราก็ออกมาจากตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาตี 5นะคะ ตี 5กว่าๆไปตลาดวันนี้ก็ สิ่งที่ได้มานะคะก็คือ มีไก่บ้านแล้วก็มีพวก เป็น พริก ผัก แล้วก็ต้มหน่อไม้แล้วก็ แมลง แล้วก็เห็ด <laughs> ได้ตลอด ได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะไปตลาดที่ไหน ก็จะได้แบบนี้แหละ ได้เห็ดได้หน่อไม้ <laughs> อันนี้ให้ดูเส้นทางการเดินทางไปบ้านของเรานะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ตรงสมเด็จนะคะ ถ้าเกิดว่ามาจาก เส้นทางกาฬสินธุ์มาถึงสี่แยกสมเด็จเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวมาด้านขวา แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เราจะเลี้ยวก่อนที่จะถึงสี่แยกนะคะ เราเลี้ยวไปด้านหลังตลาด ตอนนี้ออกมาจากตลาดแล้ว นี่ ตอนตี 5กว่า ด้าน ซ้ายมือนะคะ เป็นโรงแป้งมัน โรงแป้งบ้านบอย แล้วก็ ขวามือเป็น ปั๊มน้ำมันนะคะ คาลเท็กซ์ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราผ่านโรงแป้งมันมาแล้วนะคะ เป็นโรงแป้งมันสมเด็จนะคะ แต่ว่า เลี้ยวซ้ายมือตรงโรงแป้งมันกาฬสินธุ์นะคะ จะมีโรงแป้งอยู่2ที่นะคะ เมื่อกี้โรงที่1ยังไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงที่2อันนี้เป็นอบต.มองไม่เห็นเลยมันมืด เป็นอบต.คำบงนะคะ แล้วก็เป็น บ้านโคกศรี ถึงบ้านโคกศรีแล้ว ถึงแล้วนะคะโรงแป้งมันกาฬสินธุ์ แต่ว่ามันมืดมันก็เลยจะมองไม่เห็น
ตำบลคำบง
นะคะ นี่นะคะเป็นโรงแป้งมันกาฬสินธุ์ มันมองไม่เห็นอะ แต่ว่ามันมีชื่อว่าโรงแป้งมันกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็จะมี ศาลาน้อยนี่ มองไม่เห็นอีกแล้วเป็นศาลาน้อยนะคะเป็นแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยนี่ป้ายชื่อหมู่บ้านบ้านปลาขาว
เฮ้ยก็ยังชั่ว
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ
ไม่มีน้ำขัง
ฝนไม่ตกนะคะวันนี้การเดินทางแบบว่า
ล้ อสะอาด
ราบรื่น มากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าแบบว่าปลอดโปร่งมากนะคะวันนี้ไม่มีฝน แม้แต่เม็ดเดียว อันนี้ โรงแป้งมันสำปะหลัง ตี 5:30นะคะตอนนี้
โอ้โจ้ขนของนะครับมาเต็มคันรถเลยนะครับ แบกน้ำหนักมาตั้งแต่ชลบุรี จนถึงบ้านเรานะครับ
อันนี้คือเราไม่ได้ว่า ไปตลาดกันเฉยๆนะคะเรามาจากชลบุรีนะคะ ออกเดินทางเมื่อวานนี้เวลา 16 นาฬิกา ก็
12 ชั่วโมงพอดีนะครับ
มาถึงตอนนี้ก็ตี 5:30นะคะแวะหลายปั๊มแวะหลายๆปั๊มเลย แล้วก็มีจอด พักผ่อนด้วยประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ จอดนอน2 ชั่วโมง เลี้ยวตามมุมโค้งเลยนะคะ ข้างๆนี่เป็นสวนยางพารา อันนี้ก็จะมืดๆดำๆไปหน่อย ซ้ายมือเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะคะ อันนี้เป็นแลนด์มาร์คนะคะจุดไฮไลท์ที่ ใครๆก็นิยมมาถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปสวยนะคะวิวสวยวิวสวยนะคะตรงนี้ ถ้าเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนี่จะวิวสวยมาก ถ่ายเก็บไว้ดูนะคะ นานๆเราจะมาในช่วงเวลานี้ ตี 5:30นะคะ อันนี้วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะคะ เป็นเขตหมู่บ้าน ด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านปลาขาว เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตรงไปเลย อันนี้ก็จะวิ่งเส้นรอบหมู่บ้านนะคะ บ้านเราก็จะอยู่ตรงด้านทางออกเลย บ้านเราจะอยู่ติดวัดนะคะ นี่เป็นร้านค้า ไปค่ะ เลี้ยวขวา ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว เข้าได้ไหมอะบ้านเก่ามากเลย